สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบายทินทบดิตนะฮะ โอ้ท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างพี่หลงเราจัดทรงมาแม่ดุเหลือเกิน ไอ้หลงครับ โอ้ดูบังฝุ่นเขาซะก่อน <laughs> มิดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาครับ งานนี้ มาก็หนักกลับก็หนักนะฮะ นี่คือ ผลพลอยได้ของรถ10 ล้อเลย หลายคนชอบนะฮะ ดีกว่าตีรถเปล่าเข้ามา ปะผมพาไปดูงานดำของพี่หลงเรา ดินค่อนข้างที่จะเละๆหน่อยนึงขุดแก้ซอฟมานะผู้ชมเอาดินซอฟมาพักไว้ก่อนมาตากหน้าดินไว้ แล้วก็ขากลับนี่เอาลูกลังกลับนะครับ ไม่ได้กลับตัวเปล่านะ แม่ นานๆทีจะได้งานแบบนี้ ลำบากเหมือนกันครับทำงานหน้าฝน ท้ายนี่ห้ามเพลนะฮะ รถมาจากสุรินทร์นะ ซับคมธิดาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูลีลาการดำหน่อย ขุดหลุมให้ดำฮะ จะดำตรงไหน เขาบอกว่าไปนู่นไปนู่น <laughs> โอ้ดุได้ใจเลยครับแบบนี้ฮะ แม่ ปลายท่อเอาไปทำหรือเปล่า ปลายท่อหายครับท่านผู้ชม มาแต่คอฮะ ต้องถอยไปเกาด้วยไหม สราวุธนะครับ บูมเบาๆ เจ้าของรถครับโชเฟอร์มาวิ่งแถวนี้คงจะแปลกใจละฮะ เอ๊ะทำไมมีกล้องเยอะจังเลย <laughs> อำเภอบ้านกรวดครับอุดมไปด้วย ยูทูบเบอร์ฮะหลายสายเหลือเกิน ของเราครับ แน่นอนนะจะเป็นสายตัวโต สายใหญ่นะฮะผู้ชม เน้นรถบรรทุกเน้นแบ็คโฮคันใหญ่ๆ ในช่องเราจะนำเสนอประมาณนี้ครับ หลายคนอยากให้ทินทบดิตไปถ่ายสาวๆอยากถ่ายอยู่แล้วจักสิไปหาใส่พะนะ เอาครับเราไม่เน้นอะไรมากมายเน้นนี่แหละฮะเน้นเรียว การทำงานชีวิตการทำงานตัวรถ มาดูบทบาทและหน้าที่นะฮะ หาตังครับช่วงนี้หน้าฝนฮะ อ่ะมาอีกคันหนึ่งฮะฟูโซ่ ตัวนี้เป็นยูโร3นะ นี่ <laughs> โอ้คันนี้ท้ายระเบิดเพมาแล้วแอบไปเทไหนก่อนเนาะนี่เนาะ <laughs> มาพี่ดูหลังให้ อีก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 พอ โชเฟอร์เราครับท่านผู้ชม อันนี้ขนขี้มาทิ้งบ่ ขนขี้มาทิ้งเนี่ย <laughs> เอาครับ นี่คือดินน่วมดินซอฟนะครับขุดมาจากแถวบริเวณหน้าวัดนั่นแหละฮะ เป็นการขุดแก้ซอฟนะครับ แม่ ดำแบบนี้ฮะลงทุกเม็ดเลย อนุสรณ์ครับ ชื่อเขาโชเฟอร์ โอ้คนละคันเลยกับป๋า
หรืออันนี้บริษัท
มีปลาไหลไหมนะวัด
ที่ไม่มีแล้วอ่ะ
พี่ว่าไม่เหลือนะอุดมไปด้วยปลาไหลนะตรงนั้น เอาครับโชเฟอร์เราทักทายกันไปแล้วฮะไม่ได้เจอกันนาน ยังเรียนอยู่นะ เรียนสายช่างครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนโชเฟอร์เราขับ 3M 3MF เกียร์ฟูลเลอร์ครับ240วันนี้มาขับรถบริษัท อยู่กับบริษัทศรีบุคคลชัยมานานฮะ เอาครับคลิปแรกของเราวันนี้ครับ แหมหลายคนถามว่าทำไมผมไม่อัปโหลดคลิปแต่เช้า พอดีเมื่อเช้าฝนตกครับเพิ่งเสร็จภารกิจออกมาเนี่ยแหละมาถ่ายคลิปแล้วก็อัปโหลดกันให้กับทาง FC รับชมกันไปเลย สำหรับคลิปนี้นะครับความยาว8นาทีนะผู้ชมทักทายกันไปกับไอ้หลงที่จัดส่งมาจากฝั่งของสุรินทร์ เดี๋ยวมีช็อต ให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกัน เดี๋ยวเราพาไปดูการตักดินของตัว Hitachi ZX 200 ในรุ่นที่ 5 นะครับ รวมทั้งฟังสเปคคร่าวๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ